ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาหาเห็ดคือเก่าครับผม มาสองคนกับน้องแพงครับผม
สวัสดีเจ้า
ไปเลาะเบิ่งอีกครับผม เมื่อวานนี้ส่งได้เห็ดอยู่นะครับ ได้คนละตาอยู่ ก็เลยมาเลาะเบิ่งอีกป่าเก่าเมื่อวานนี้ครับ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะครับเนาะ กำลังย่างขึ้นเขาครับผม ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิหมานบ่เนาะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดก่อแดง เห็ดไข่นะครับผม บานเบิดแล้วครับผม มื้อนี้พ้อแต่ดอกบานๆ ดอกหนึ่งครับผม สองดอก ดอกบาน โอ้ย ดอกเป็นไงครับผม พุ้นอะ ดอกหนึ่งครับ ดูเห็ดไหม มื้อนี้บ่คือมื้อวานเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ทรงเหี่ยวหลายเติบ แต่ว่าก็เลือกบ่ได้ครับ นี่อีกสองดอก อันไหนพอกินได้ก็เอาเนาะครับเนาะ บานไปแล้วครับเห็ด พุ้นอะ เปื่อย นี่ครับผม หม่องนี้บ่ได้มาสองมื้อแล้วครับ บานเบิด นี่มีอยู่ เป็นไม่อยู่ครับผม นี่ได้ปะ บ่ได้ครับผม งามๆครับดอกนี้ แก่ไว้ครับผมเห็ดนี่ แห้งไว้ นี่ก็บ่ได้เนาะครับเนาะ ดอกนี้ขาวอยู่ นี่ครับ นี่ สองดอก แก่เบิดครับผม ปู๊ นี่ก็เก็บอีกจักมื้อเนาะเห็ดนี่ นี่ ดอกนี้ได้อยู่ บ่ได้ครับ ได้สองดอก ไคแน่อยู่ครับดอกนี้ นี่งามๆ นี่อีกครับผม นี่ดอกนี้งามอยู่ครับ นี่ดอกนึง เอาครับผม เห็ดมื้อนี้ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ดอกแตกๆ นี่อีกดอกนึงครับผม ข้างกระต่ายนี่ ได้บ่ พอได้อยู่ครับผม ขาวอยู่ ฝนบ่ตกให้ครับผม ดอกก็เลยแตกหมด อันนี้อีกดอกนึง นี่ อยู่ใต้ใบไม้ครับ เห็ด นี่ครับผม ได้บ่บุ เฒ่าโพด บ่ได้ครับผม มันแห้งแล้วครับ นี่ อ่ะ เป็นเสี้ยเนาะครับเนาะ หว่านไป อันนี้ก็หว่านไป เกิดหลายๆ นี่ครับผม สองสามดอกอยู่เด้อ แต่ว่ามันเฒ่าเบิดพี่น้องครับผม พุ่นก็แม่นครับ นี่ดอกนี้งามอยู่นี่ โอ้ นี่อีกดอกนึง นี่ ถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็น สองดอก ตั้งหลายดอก เมื่อวานนี่บ่ได้มาเนาะครับเนาะ ฮ่มนี่เต็มตาก่อน ก็เลยบ่ได้มาครับ พอกินได้นี่ นี่สปอร์เห็ดครับผม สปอร์เห็ดขาวๆนี่ครับ นี่ดอกจังซี่เขาได้ร่วงแล้วนะครับ สปอร์ร่วงแล้ว อันนี้ก็แก่โพดก็บ่เอาครับ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ได้ปะ งามอยู่ครับผม ดูเห็ด คือเป็นชุดสุดท้ายครับผม ถ้าฝนบ่ตกนี่คือสิเบิดครับนี่ มื้ออื่นน่าจะหายากกว่านี้อยู่ครับ ฮ่มนี่ก็หลายดอกอยู่ เสียทีเมื่อวานบ่ได้มาครับผม มันบานเบิด ดอกครับ นี่สด อู้ย เบิ่งเห็ดหมู่นี่ครับ บานเบิดครับผม แต่เสียดาย ลมมาแล้วครับ พอหนึ่งกินแซ่บ ดำโพดก็บ่เอา <laughs> เน่าเบิด แก่เบิด ช่วงนี้บ่มีคนมาหาครับผม นี่เด้ ขาวอยู่ <coughs> เลือกเอาครับผม นี่ได้อยู่ครับ โอ้ย หมู่นี่คือสิบ่ได้แล้วครับ บ่ได้ โอ้โห กระตาขวม <coughs> มันชันครับผม วางกระตายาก อันนี้กระบาน ขาว ขาวอยู่ครับ นี่ อุ้ย ผู้ใดต้องการเชียร์เห็ดทักมาเด้อครับนี่ มื้อนี้มีครับผม <laughs> ดอกทำเสีย แต่ว่ากันหนึ่งกินได้อยู่ครับผม ดอกจังซี่นะหวานดี นี่ ดอกแกงสิเห็ดเสีย ผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดเสีย ใส่ป่าใส่สวนนี่ครับ ทักไปในเพจบ่าวไทบ้านนะครับผม นี่ เดี๋ยวที่ส่งให้ครับ นี่ โอ้ น่าเสียดาย ฝนบ่ตก โอ้ แต่ว่ามันขาวอยู่เด้ครับนี่ สดอยู่ หนึ่งกินได้อยู่ เต็มตาเลยครับบัดนี้ <laughs> ต้องรอเบิ่งอีก ดอกหนึ่ง ดอกตูมกระแตกครับ กำลังขึ้น ดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ใต้ล่างอีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ ขายาวเลยครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกตูม เห็ดหน้าแหล่ บ่ขึ้นหลายๆ กำลังเห็นครับผม นี่เห็ดหน้าแหล่น้อย แกงแซ่บครับผม กำลังโผล่ โอ้ย แมงขี้นาค หลายๆ ครับผม ตอมหู สามดอกครับผม เฒ่า สดอยู่ครับดอกนี้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ ขาเป็นไงครับ จุ่มหนึ่งครับ เอา พอได้อยู่ครับผม ดอกมันบาน กระตาก็เอา ยองต้นไม้ไว้ครับผม เพราะว่าชันนะครับนี่ พูดอะ นี่อีกหนึ่งดอกครับผม นี่สดดี แนมเห็นแดงๆ นี่ ดอกหนึ่งครับผม มีดอกเดียวครับ ดอกเดียวครับผม โอ้โห พูดอะ ดอกงามอยู่ครับ เอานี่ ดอกหนึ่งครับ ได้บุนี่ ขาวอยู่ครับผม ผมก็คือสิพอส่ำนี้ครับ ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วครับผม 11 โมงกว่าๆนะครับเนาะ มาฮอดป่านี่ก็ 8 โมงแล้วครับ ช่วงนี้ก็ยังแห้งๆอยู่ครับผม ฝนบ่ค่อยตกนะครับ เห็ดที่ได้ก็ส่วนมากก็เป็นดอกบานเนาะครับเนาะ ดอกเฒ่าเก็บบ่ได้ก็หลายนะครับ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆอยู่ข้างนอกครับผม ย่างกลับกันแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆอยู่ข้างนอกกับน้องแพงนะครับเนาะ พ้อเห็ดหยัง
เห็ดแดงเจ้า
แดง เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดกอก็สีตกเบิดครับ <laughs> แดดเผาเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนครับผม ไป มีอีกบ่ ดอกเดียว นี่ครับผม ทางลงเขาครับ เหลืออีกไกลอยู่นะครับ ประมาณพุ้นละ เกือบกิโลพุ้นละครับผม ย่างลง เอาละครับผม ใกล้สิฮอดทางลงแล้วครับ เดี๋ยวนั่งพักอีกจักหน่อยครับผม แล้วก็สิย่างลงเขาเนาะครับเนาะ กลับมาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานของวันที่ 12 นะครับเนาะ 12 มิถุนา
เอาเจ้า
ปี 65 ส่วนมากก็ดอกเฒ่าๆนั่นแหละครับ เห็ดมันอยากไว้แน่ละครับ ของน้องแพงยังเฒ่าคัก ของผมนี่ก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะ ขาวๆอยู่ครับผม ดอกตูมก็พอมีบ่หลายครับผม เอา ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หายากครับผม ฝนมันบ่ค่อยตกครับผม มืดมาซื่อๆแต่ก็บ่ตก เอา หมานๆอยู่ครับผม ครับ ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็ซอยกดไลค์ครับผม กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วครับผม พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
หมานอยู่ครับผม
เจ้า